สวัสดีค่ะ หนูชื่อขวัญ หนูเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ทุกวันหน้าที่ของหนูคือเรียน เรียน และก็เรียน แม่ของหนูจะชอบพูดกับหนูอยู่เป็นประจำว่า ให้ตั้งใจเรียนนะลูก โตมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคน รับราชการให้พ่อแม่ภูมิใจ ทุกคนที่อยู่รอบตัวหนู มองเห็นหนูเพียงแค่มุมของเด็กผู้หญิงที่มีความถนัดทางด้านวิชาการ แข่งขันในทุกๆทักษะ แต่ทำไมหนูยังรู้สึกแปลกๆ ทุกคนลองติดตามชมเรื่องของหนูนะคะ แล้วช่วยหนูตัดสินใจด้วยว่าหนูควรทำอย่างไร ก่อนนี้สิว่าเต้ยล้านนาเฟ ก่อนนี้สิว่าเต้ยล้านนาเฟ ที่จัดให้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้ กดหัวใจรัวๆให้คนถืกตัวแน่อ้าย
โอ้ย ฟ้าวเฮ็ดซ่อยกันหั่นน่ะ
จ้า
สิแล้วยามใด
จ้า ปวดเยี่ยวว่ะ เข้าห้องน้ำแป๊บนึงเด้
อ เออ ฟ้าวๆเด้
อ เออ เออ เป็นตาฮักปานนี้ ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ จะซื้อไสน้อ ยี่ห้ออีหยัง
โอ้ย ฟ้าวๆดู
เออ แป๊บนึง ปกติก็เป็นคนเงียบๆ นั่งพับเพียบคือผ้าพับไว้ เป็นสาวสไตล์กุลสตรี แล้ว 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 แล้ว
ฟ้าวๆดู
สู พ่อกับแม่กูน่ะบ่เข้าใจกูเลยก่อ
เรื่องหยัง
ก็เรื่องที่อีขวัญมันอยากเป็นนักร้องหั่นเด้ แต่พ่อกับแม่มันบ่มัก โอ้ย เน็ตก็เบิด อันโทรศัพท์ก็บ่ได้บันทึกเพลงไว้ เฮาสิฟังเพลงซะได้วะ
เดี๋ยวกูร้องให้
เออ
ก่อนนี้สิว่าเต้ยล้านนาเฟส
เออ
ก่อนนี้สิว่าเต้ยล้านนาเฟส สิจัดให้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้ทั้งหลาย กดหัวใจรัวๆ ให้คนถืกตัวแน่อ้าย ซัมเมอร์ปีสอง เป็นลูกชาวนา
ยังบ่เมื่อย
พ่อแม่คนพ่อเฮ็ดนาแต่น้อย
ขวัญ บ่เมื่อยปากบ่เมื่อยเว้า
ไม่ร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ
แล้วแต่จะทำ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาแต่น้อยอย่าบ่ใหญ่เป็นบ่าว
โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนแต่มาก่อนก็ยังบ่สุก
ยัง ซอย พอไถ
ให้เฮามากันเนี่ย
พอมาปีนี้
ขวัญ
อิหยัง
ฟ้าวเฮ็ดดุยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วพุ่นน่ะแดดมันฮ้อน
เออโอเคโอเค
โอ้ยเว้าไทยอยู่หั่นไทยกะเลิง
สิเฮ็ดจังได๋ว่ากับเจ้าของว่าอยากได้คนนี้ แต่ก็บ่ฮู้อ้ายนั้นมีเจ้าของหรือยัง
โอ้ยเราคือมักเยอันนี้แท้วะ
เออร้องเพลงม่วน
แม่น เห็นเราอยากร้องเพลงคือนี่เลยว่ะ มักว่ะ
เอาขวัญขึ้นมากลับบ้านจักเทียเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย มันค่ำแล้วเด้นี่เบิ่งเวลาแล้วน่ะ มันหา6 โมงแล้วไปเดี๋ยวจะไปนึ่งข้าว ป้าบอกเธอบอกว่าบ่ให้ร้องเพลงบ่ให้ร้องเพลง ไปขึ้นรถ
ไปกันเลย
โอ้อีหยังบ่เฮ็ดจักอย่างบอกว่าไปอ่านหนังสือสอบอ่านหนังสือสอบให้จบอยู่เสมอเลย
เอ้า ขวัญ หนูเป็นอะไรอะลูก ทำไมไม่กลับบ้านคะ ทำไมนั่งหน้าเศร้า
หนูเครียดค่ะ
เครียด หนูเครียด เครียดเรื่องอะไรอะบอกครูได้ไหม
เรื่องหนูอยากไปประกวดร้องเพลงค่ะ แต่ว่าครูเพิ่นจับให้หนูไปแข่งภาษาอังกฤษบ้างตอบปัญหาศิลปะบ้าง
อืม
แต่ที่จริงแล้วหนูอยากไปประกวดร้องเพลง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะหาวิธีช่วยให้ ครูจะทำให้ขวัญได้ประกวดร้องเพลง แต่ครูต้องถามหนูก่อน ขวัญจะสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
เพราะร้องเพลงเนี่ยหนูต้องฝึกหนักมาก ต้องซ้อม ต้องดูแลเสียงของตัวเองให้ดี ต้องซ้อมอย่างหนัก หนูพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ใจหนูสู้ไหม
สู้ค่ะ
ถ้าหนูสู้เดี๋ยวครูจะหาวิธีให้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงขวัญชนกทิศปัน ชื่อเล่นชื่อขวัญ วันนี้จะมาร้องเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ แม่หวัดดีจ้ะ
จ้า สวัสดีจ้า เอาสิไปไสมานี่ดูมานี่เร็วๆมานั่งนี่ ไปไหนมาก่อนมื้อนี้น่ะ
ไปประกวดร้องเพลงจ้ะ
ไปประกวดอยู่ไส
อยู่โรงเรียนทาง
เอาบอกแล้วบอกว่าให้ไปร้อง เป็นจั่งใดบัดทีนี้ผลออกมา
ได้ที่หนึ่งจ้ะ
ดีใจนำเด้อ ได้ที่หนึ่งน่ะ ดีใจบ่ได้ไปร้อง ได้ไปลักร้องดีใจบ่
ดีใจจ้ะ
เออ บัดทีนี้แม่สิให้ไปร้องเพลง แต่ว่าขวัญต้องเรียนหนังสือพร้อมเด้
จ้ะแม่
แม่ขอโทษเด้อที่แม่กีดกันลูก อ่ะ บัดนี้แม่สิให้ร้องเด้อบัดนี้เด้อ
จ้ะ
ไป ไปบัดนี้